รอบนี้มันเป็นรอบที่ซึมลึกแล้วมัน
ค่ะ
แล้วด้วยเหตุที่สิ่งที่เราเห็น ปี สี่หกอ่ะ มันมันไม่ได้ขยายวงมันไม่ได้แพร่หลายขนาดนี้
ค่ะ
เรามีการชุมนุมในประเทศเรานะ ปีห้าหนึ่ง ห้าสองเนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นภาพแต่ของ
ปีนี้
ปีนี้มันโอ้โหมันเยอะแยะไปหมดอ่ะ
แล้วมันอยู่บนนี้ด้วยนะโลกออนไลน์อีกต่างหากอะ
ใช่ใช่แล้วที่สำคัญคือโซเชียลมีเดียเนี่ยมันทำให้เรื่องมันไม่รู้อะไรจริงอะไรเท็จแต่มันลงลึก
ค่ะ ค่ะ
เมื่อมันลงลึกแบบนี้ มันก็เหมือนเราตกเหวลึกอ่ะ
ค่ะ
การจะตะกายขึ้นมาเนี่ยมันต้องใช้เวลา
อืม
ขณะนี้เนี่ย มีการตั้ง คณะกรรมการหรือคณะกรรมาธิการขึ้นมาสามชุด
ในบ้านเราในไทย
ชุดหนึ่งเนี่ยเป็นของ วุฒิสภา
ค่ะ
ชุดหนึ่งเป็นเรื่องของสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
อีกชุดหนึ่งเป็นชุดที่รัฐบาลตั้งเอง
อืม
เพื่อให้คำแนะนำแล้วก็คำปรึกษาว่า บันทึกความเข้าใจเรื่องเขตทางบก MOU สี่สิบสาม กับบันทึกความเข้าใจ MOU สี่สิบสี่
ค่ะ
เรื่องการอ้างสิทธิ์เรื่องไหลทวีปทับซ้อนเนี่ย จะดำเนินการยังไง นะผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งบอกเหตุว่ากลไกทวิภาคีภายใต้ MOU สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ เนี่ย มัน
จะ
สามารถนำมาใช้
อืม
แล้วก็ยังสามารถที่จะขยาย อะไรต่อมีอะไรออกไป
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ ต้องบอกว่า อะไรล่ะ การคลี่คลายของสถานการณ์เนี่ย มันจะทำให้เรามองสิ่งที่เราคิดว่าเป็นปัญหา ต่างออกไป
มองต่างออกไปนะ
ใช่มองคือตอนแรกในจุดเริ่มต้นและตอนที่มีเรื่องเนี่ยก็จะมีคนเรียกร้องกันแบบคึกคักเข้มแข็งแบบ
ค่ะ
ทันทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มัน คือสถานการณ์โดยรวมอ่ะ
ค่ะ
มัน คล้ายๆว่าคลายลงแต่ก็ยังไม่ถึงจุด ที่เราต้องการ
ค่ะ
แล้วก็ยังไม่ถึงจุดที่ทางเขมรเขาต้องการมันก็ต้องค่อยๆลดระดับลงมาพูดง่ายๆว่า
อืม
ขณะนี้ถ้าเป็นเหมือนกับเราเผาฟืนเนี่ย เราก็ลาเอาฟืนออก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็
ค่อยๆเอาออกนะ
ค่อยๆออกทีละนิดทีละนิดอันไหนที่มันเป็นปัญหาเป็นประเด็นที่มันยังยังเอาออกไม่ได้ก็ค่อยๆเอาขี้เถ้ามาโรยบ้างอะไรบ้างเพื่อให้มันไม่ไม่ให้มันปะทุมาก
ค่ะ
นะ